วันนี้น้อง Nudaa มาใช้เวลาครอบครัวที่บ้านศรีเวียง เฮอริเทจ เฮ้าส์ ช่วงเวลาที่วัฒนธรรมตะวันตกค่อยๆผสานเข้ากับวิถีไทยอย่างอ่อนช้อยและงดงาม บ้านหลังนี้โดดเด่นด้วยตัวสีขาวไข่มุก ไม้ฉลุโบราณ ภายในยังมีเฟอร์นิเจอร์ยุโรปรวมถึงเปียโนฝรั่งเศสอายุกว่าร้อยปี ท่ามกลางตึกสูงในกรุงเทพ บ้านศรีเวียงเงียบสงบร่มรื่น เหมือนไข่แดงกลางพระนคร วันนี้น้อง Nudaa มีความสุขมาก ตั้งใจระบายสี Ornament Painting และทำ Christmas House ด้วยสีและลวดลายที่ตามจินตนาการ เห็นผลงานที่เสร็จแล้วบอกได้เลยว่า ภูมิใจมาก เป็นช่วงเวลาคุณภาพที่ได้อยู่กับครอบครัว ได้ลงมือสร้างงานศิลปะจากหัวใจ และที่นี่ไม่ได้มีแค่กิจกรรมนี้นะคะ กิจกรรมมีหลายกิจกรรมหมุนเวียนให้เราได้มาเรียนรู้และสร้างความทรงจำ Heart Made Christmas at ศรีเวียงยังมีเวิร์กช็อปให้เลือกอีกเยอะ ทั้ง Ceramic Painting เทียนหอม การ์ดกระดาษสาและอีกหลายกิจกรรมตามฤดูกาล ถ้าคุณอยากเห็นผลงานที่สร้างด้วยหัวใจและมือของคุณ อยากให้เด็กๆยิ้มกว้างเหมือนน้อง Nudaa ลองมาสัมผัสกิจกรรมที่บ้านศรีเวียงในครั้งถัดไปเลยค่ะ เพราะที่นี่คือประวัติศาสตร์ยังมีชีวิต และเราทุกคนสามารถมาสร้างเรื่องราวต่อไปด้วยกันค่ะ